เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มป๋อ ณัฐวุฒิค่ะ สำหรับหนุ่มป๋อหลายคนต้องรู้จักกันนะเหลือเวลาอีกไม่นานค่ะ เรื่องราวของเขาจะเป็นอะไร มาติดตามกัน ผลงานของเขานั้นต้องบอกทุกวันนี้ดูแลสุขภาพร่างกายดีมากๆนะคะ หากใครติดตามชีวิตครอบครัวจะทราบดีเลยว่า เขาเป็นคนที่ห่วงภรรยามากๆ เพราะในปัจจุบันภรรยาของเขาสวยเป๊ะปังจริงๆ วันนี้นะคะก็มาชมข่าวเศร้าที่เจ้าตัวโพสต์เอาไว้ชีวิตมันสั้น มันก็สั้น จะว่ายาวมันก็ยาว มองแบบง่ายที่สุด ผมอายุ สี่สิบแปด คิดเล่นๆว่าอยากมีอายุถึง แปดสิบ เท่ากับว่าเราเหลือเวลาบนโลกอีก สามสิบสอง ปี ตัด สิบ ปีสุดท้ายทิ้งนะ เพราะช่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เนี่ยน่าจะไม่สนุกแล้วแหละ เท่ากับว่าอาจจะมีเวลาเหลือ ยี่สิบสอง ปีที่จะสนุกสนุกได้กับชีวิต เรียกได้ว่ามันเหลือน้อยมาก ที่จะไปเที่ยวสนุกสนานกับลูกแบบสุดๆ จะได้ใช้ชีวิตแบบมันๆเต็มที่ เอาล่ะ เมื่อถอนเป็นตัวเลขแล้วขอสรุปเลยว่า ข้าพเจ้าจะขอมีความสุขในการใช้ชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะยิ้มหัวเราะบ้าล่าเริง ข้าพเจ้าจะเลิกเกลียดโกรธโดยไม่จำเป็น จะเลิกเอาขยะมาใส่สมอง ข้าพเจ้าจะเลิกทุกข์กับอดีต จะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ข้าพเจ้าจะเลิกกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเองก็เต็มที่กับสิ่งที่จะทำ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ